สวัสดีค่ะ ครู Vita นะคะ วันนี้ครู Vita จะนำทุกคนไปที่ “เกาหลงเส่ง” นะคะ “เกาหลงเส่ง” ก็จะเป็นแห่งคนไทยที่ฮ่องกงนะคะ ตอนนี้สถานีเปิดใหม่แล้วนะ ชื่อว่า “ซงหว่องถอย” วันนี้ Vita จะไปนะคะ ตอนนี้ Vita จะอยู่ที่สถานีหงฮัมนะคะ จากหงฮัม แล้วก็ไปที่ซงหว่องถอยนะคะ มันต้องผ่านฮอมันทีน แล้วก็โถกว้าหวาน แล้วก็ซงหว่องถอยแล้วค่ะ อุ้ยถึงแล้วนะคะ ซงหว่องถอยนะคะ ข้างในโหนี่ทำร้านมาเป็นสิบสิบปีเลยสถานีนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่เขาสร้างสถานีนะคะ เขาขุดของโบราณมาเยอะมากเลย ตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ตอนชง Dynasty นะคะ ก็คือว่า โอ้โห ของโบราณมากเลย เขาก็จะต้องหยุดนะคะ หยุดทุกอย่างแล้วก็มาขุดของโบราณออกมาให้หมด แล้วก็ดูว่าตรงนั้นน่ะมันจะพร้อมไหมที่ว่าจะทำสถานีเลย โห เป็นสิบสิบปี รอมาจะตายแล้ว เพิ่งมาเกิดมา โอเค ตรงนี้แหละก็ออกไปที่ช่องปีนะคะ จะเป็น “เกาหลงเส่ง” นี้เองนะคะ แต่ว่าเดินนี่ก็คงไกลนิดนึงนะคะ ประมาณ สิบ นาที เราก็จะไป “เกาหลงเส่ง” นะคะ ตรงนี้ เราก็ต้องค่อยๆเดินไป แล้วก็ออกมานะคะ ออกมาแล้ว จะเป็นที่ซงหว่องถอยวันนี้นะคะ Vita จะพาคนไทยทุกคนไปกินอาหารไทยที่ “เกาหลงเส่ง” นะคะ ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นทอดรวมนะคะ ดูน่ากินมาก เพราะว่ารอนานมาก คนเยอะมากๆเลย ครูนี่รอเป็นชั่วโมงเลยนะ โอ้ย แล้วก็จะมีเห็นไหมนะคะ มีหอย มีข้าวผัดสับปะรด แล้วก็จะมีโหนี่ปลาโบราณก็กินได้นะคะ ที่ฮ่องกง เห็นไหมทุกคน น่ากิน น่ากิน น่ากินมาก แล้วก็จะมีหอยด้วยนะคะ หอยผัดพริกเผานะคะ แล้วก็จะมีก้างด้วยนะคะ แต่อันนี้จะทำเป็นฮ่องกงสไตล์นะคะ และวันนี้นะคะจะเป็นวันเกิดของหลานแล้วเราก็จะมีเค้กด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากใครอยากดูคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ขอกดติดตาม subscribe นะคะ แล้วครู Vita จะพาทุกคนมาที่ฮ่องกงนะคะ